อาจารย์จะอัญเชิญ ทวยเทพเทวามารับฟัง ซึ่งอาจารย์ชอก็ได้อัญเชิญมาทุกพระองค์แล้ว ต่อไปอาจารย์จะทำพิธีอัญเชิญทวยเทพเทวา นะโมตัสสะภะคะวะโต อายัมมะทัน ตา ธัมมาสวนากาโร อายัม มะทัน ตา
เตชยมังครังชยาน กริยอภิเสกเอโม ทัติสุ กาตังสุมังครัง ธัมมังปัจจินาปัทังกินาทังกินยภวตุสัพพะโรติยภวันตุภวติ
เมื่อพร้อมแล้วนะครับพิธีกรก็จะนำทุกท่านนะครับกล่าวคำคงไม่เป็นการเสียมารยาท ขอให้ เรียนเชิญท่านประธานยังเก้าอี้ และก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โภชนัง พุทธกังวะ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ครัวตั้งเด่นไชย ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ค่ะ
ปริโภทินัง อิชิตังบัตเต วัสมิสังฆบา ยะ วาริวหาปุราปริปุ เทวันชานุสาปิตโย วิ นรายโยสุ เท ทุวั ทายโยยาทวาวัฏโกวัฒนวัต โยโหตุสัพพะ ทุกขโรกยาปิวินาศ ตุจันตยจันสัพพมังครัง ทังคา นุ ภาเว นะ
เจริญพระพุทธมนต์นะครับทำบุญนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยต่อไป
วันโต โพธิยา สวังวิจโย อิจยาตุจยมั เจตปาลังเตเตเต นังหะกะ เตตา ปันตาเตดัง ทิดังปัตตาทิดังทิดังปัตตาทิดัง ปันตาเตปะ
ครับถือโอกาสนี้กราบนมัสการขอบพระคุณไปยังพระมหาไพโรจน์อัครปัญโยเจ้าวาดวัดพุทธภาวนาราม
สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ อยู่ที่บริษัทเด่นชัยปากน้ำค่ะ
ครับวันนี้เอ่อบริษัททำบุญขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยครับมีอะไรขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมไหมครับ
โอ้ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้ในช่วงเช้าเรามีพิธีบวงสรวง แล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระจากนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีพิธีบรรจุพระ เอ่อใต้ฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ก็เท่ากับ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีในช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายขอเชิญทุกท่านไปร่วมงานนะคะ
โอเค